กรณีที่ขายสินค้าทางแพลตฟอร์ม ช้อปปี้ หรือ ลาซาด้า อยากทราบว่าจะออกใบกำกับภาษีอย่างย่อฉบับเดียวหรือต้องออกเป็นรายคนคะใบเสร็จที่ยื่นภพสามหกถือเป็นภาษีซื้อสามารถขอคืนย้อนหลังได้หกเดือนอาจารย์คะฝากขายถ้าผู้รับฝากขายไม่ได้จด vat ได้ไหมถ้ากิจการมีผลขาดทุนปีหกสาม หนึ่งล้านแต่ปีหกสี่มีกำไรล้านสองกิจการไม่นำขาดทุนมาหักแล้วจ่ายภาษีไปตามกำไรปีหกสี่แล้วเก็บขาดทุนไปใช้ในปีที่มีกำไรปีถัดไปหกห้าได้ไหมครับกิจการบริษัท A ลงทุนในบริษัท B เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่า B เนี่ยมันมีขาดทุนสะสมนะไม่เกินห้าปีอยู่จำนวนมากถามว่า A สามารถนำผลขาดทุน B มาใช้ได้ไหม กรณีที่ขายสินค้าทางแพลตฟอร์ม ช้อปปี้ หรือ ลาซาด้า อยากทราบว่าจะออกใบกำกับภาษีอย่างย่อฉบับเดียวหรือต้องออกเป็นรายคนคะ ก็ต้องออกเป็นรายคน นะครับขายให้ใครรายย่อยก็ต้องออกไปรายนั้นนะครับนะเพราะว่า ลาซาด้า แค่เป็นตัวกลางใช่ไหมครับนะถ้าเกิดเราขายให้กับนายกนายขอนายคอเนี่ยก็ออกไปใบกำกับภาษีอย่างย่อนะ อันนี้ก็ไม่ยากนะที่จริงนะครับเราจะมีรายชื่อลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ใบเสร็จที่ยื่นภพสามหกถือเป็นภาษีซื้อสามารถขอคืนย้อนหลังได้หกเดือนใช่ครับ นะสามารถขอคืนย้อนหลังได้หกเดือนเหมือนกันนะครับแต่สรรพากรบางพื้นที่บอกว่าให้ใช้ภายในเดือนนั้น นะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องโต้เถียงกันจริงๆก็คือได้ถึงหกเดือน นะครับไม่ได้เป็นข้อห้ามเนาะ แต่ถ้าเกิดรับได้ก็เพื่อตัดปัญหานะยื่นภายในเดือนดีที่สุดนะครับ อาจารย์ครับฝากขายถ้าผู้รับฝากขายไม่ได้จด vat ได้ไหมครับไม่ได้นะครับถือว่าเป็นการขายทันทีถ้าผิดเงื่อนไขปุ๊บ นะครับก็ถือว่าจุดความรับผิดเกิดขึ้นเมื่อเราส่งสินค้าไปขายทันทีนะครับ ถ้ากิจการมีผลขาดทุน นะครับกิจการมีผลขาดทุนปีหกสาม หนึ่งล้านแต่ปีหกสี่มีกำไรล้านสองกิจการ ไม่นำขาดทุนมาหักแล้วจ่ายภาษีไปตามกำไรปีหกสี่แล้ว เก็บขาดทุนไปใช้ในปี ที่มีกำไรปีถัดไปหกห้าได้ไหมคะก็ไม่ได้เป็นข้อห้าม แต่ทำไมไม่แต่ทำไมต้องไปยื่นเสียล่ะครับเสียโอกาสเนาะ อย่าไปทำอะไรให้มันยุ่งยากเลยอะนะครับทำไปตามขั้นตอนนี่แหละชีวิตยังปวดหัวไม่พอใช่ไหมครับนะ ทำง่ายๆดีกว่าเนาะก็เอาหกสามมาล้างปีหกสี่ หกสี่ก็เสียภาษีจาก สองแสน นะครับ ถ้าผิดก็ปรับปรุงแบบภงดห้าสิบสมัยนะ กิจการบริษัท A ลงทุนในบริษัท B เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือกลายเป็น A ไปถือหุ้นจำนวนมากนะครับปรากฏว่า B เนี่ยมันมีขาดทุนสะสมห้าปีเนี่ยนะไม่เกินห้าปีอยู่จำนวนมากถามว่า A สามารถนำผลขาดทุน B มาใช้ได้ไหม ตอบว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่า A ก็แค่เป็นการลงทุนใน B เท่านั้นเอง B ก็ยังคงต้องใช้ของ B อยู่ นะครับ จะมีผลขาดทุนใน A ได้ก็ต่อเมื่อไอ้บริษัทที่ A มาลงทุนแล้วมันขาดทุน ก็แสดงว่า A ก็จะต้องไปบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไปลงทุนใน B เนี่ยมันขาดทุน ถึงจะยอมรับรู้ว่าเป็นขาดทุนของ A นะครับ คือต้องต้องตีความนี้นะครับว่าถ้า A ไปลงทุนใน B ก็แสดงว่ายังเป็นนิติบุคคล B อยู่เปลี่ยนแค่ผู้ถือหุ้นเท่านั้นเองไปเพิ่ม ฉะนั้น A จะเอาสิทธิ์ของขาดทุน B มาใช้เนี่ยไม่ได้นะครับ ไม่ได้ แต่อีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่า A ซื้อ B แล้วรวมกันมาเป็น A เขาเรียกว่าควบรวมกิจการเนี่ย นะครับ B ก็โอนมาทั้งสิทธิ์ทั้งหน้าที่ทั้งทรัพย์สินทั้งทั้งหมดมาไว้รวมกันเป็น A A บวก B แล้วเป็น A เนี่ย นะครับ อย่างนี้เนี่ยไอ้ขาดทุนของ B เนี่ยนำมาใช้ได้ เพราะมันเป็นงบรวมไปแล้ว นะครับ ห้าปีย้อนหลัง นะครับ หรือ A บวก B แล้วเป็น C เป็นบริษัทใหม่ขึ้นมา ก็นำผลขาดทุน ห้า ปีของ B มาใช้ได้ นะครับ อันนี้ก็ ฝากไว้นะครับว่า ต้องดูดีๆนะครับ